สลัดเห็ดเต้าหู้ย่างค่ะลูก
มาค่ะวันนี้อยากกินสลัดทำอะไรให้กินหน่อยสิ
วันโอ้อยากกินสลัดใช่ไหมจริงๆเรามองสลัดแล้วก็มองแต่เห็นเป็นผักทั่วๆไปใช่ไหมคะวันนี้มาม่าพอดีเห็ดเราที่เราเพาะไว้มันออกดอกมาพอดีลูกมาก็จะมาทำเป็น สลัดเห็ดเต้าหู้ย่างค่ะลูก
อื
ฟังแล้วเป็นไงคะเออนั่นแหละนะลองทำกันดูเนาะใช่เพราะเนี่ยเห็นไหมเห็ดของม้าเป็นช่อๆอย่างนี้เลยนะคะนี่เพิ่งเก็บมาเลยเห็นไหมคะดูได้เลยว่ายังเป็นช่อๆอยู่เลยนะคะ
ฟังชื่อ เห็ดเต้าหู้ย่าง
ทีนี้มาก็จะมาทำ ลองดูนะคะว่าสลัดเห็ดเต้าหู้ย่างเมนูมังสวิรัติของม้านี่จะเป็นยังไงนะคะ
แซ่บเบอร์ไหน
รับรองแซ่บแซ่บมากเลยค่ะแซ่บมากๆเลยแซ่บขนาดไหนเดี๋ยวรู้ค่ะเห็ดจริงๆแล้วเห็ดมันสะอาดอยู่แล้วเนี่ยม้าก็จะไม่ต้องล้างเห็ดนะคะเพราะว่าเห็ดของเราสะอาดมากไม่มีดินไม่ได้เลอะอะไรเลยนะคะ
เพราะจริงๆเห็ดมันมีน้ำในตัวค่อนข้างเยอะเนาะยิ่งไปล้างก็
ค่ะ ใช่มันมีน้ำอยู่แล้วค่ะถ้าเรา ไปล้างก็จะทำให้น้ำมันดูดเข้าไปในเห็ดค่ะจะให้เสียรสชาติอีกแต่ถ้ามันเลอะดินเป็นเห็ดธรรมชาติแบบนั้นนะต้องล้างนะคะแต่ถ้าเห็ดที่เราอยู่ ในชั้นอย่างเงี้ยไม่สกปรกค่ะไม่มีดิน
อือหือชอบฉีกเป็นดอกๆไหมคะ
ที่นี่ก็ฉีกเป็นดอกดอกค่ะลูกฉีกเป็นดอกดอกนะโอเค
เนาะถ้าดอกใหญ่ก็ฉีกแล้วกัน
ค่ะฉีกไปเลย
เอาพอดีคำเนาะ
เอาพอดีคำค่ะลูกพอดีคำนะคะ
โอเค
เวลาเราย่างนะคะมันจะได้ง่ายถ้าเป็นเล็กๆก็ไม่ต้องฉีกนะคะ นี่ค่ะ เห็ดพอมันโดนความร้อนมันก็ยุบหมดแล้วไงคะก็จะไม่เยอะละ
อ่า
โอเคอันนี้คือจานได้จานใหญ่เลยค่ะลูกได้จานใหญ่เลย
อืม
เต้าหู้ต้มซีอิ๊วค่ะ
อ่า
ก็มีขายทั่วไปนะคะตามซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายค่ะ มันก็จะหั่นประมาณนี้นะคะคือก็ไม่ต้องให้บางมากไม่ให้หนามากนะคะสีสวยไหมคะ
ทำยังไงก็ได้ให้ในจานนะคะมันมีหลายๆสี
ค่ะ
แล้วต่อไปพอดีเห็ดตะลิงปิงในสวนค่ะมะ
ค่ะอ๋อเอามาใส่ ให้เปรี้ยวแทนมะนาวได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นน้ำสลัดซีฟู้ดนะคะหลังจากที่เราเตรียมเสร็จแล้วใช่ไหมคะเต้าหู้ก็หั่นแล้วเห็ดก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะลงเอามาคั่วหรือมาเขาเรียกอะไรมานาบในกระทะใช่ไหมคะเพื่อเอามาจี
จีจี
ในกระทะนะคะให้มันสุกนะคะ
ใส่น้ำมันนะ
ใส่น้ำมันค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะทาไหม
ใช่ค่ะก็นั่นแหละต้องหนูต้องทาใส่ลงไปก่อนนะคะแล้วก็เอาแปรงนะคนๆโอเคคนให้ทั่วค่ะคนให้ทั่วกระทะ
อ่ะ อ๋อ โอเค
เพราะเราไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะนะคะแค่แบบให้มันแค่ไม่อันนี้กระทะนิดนึงเท่านั้นเอง นี่ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เราจะเอาเห็ดลงไปก่อนนะลูก
อืมเสียงดีมาก
จีในกระทะอย่างนี้ค่ะกรอบสักพักหนึ่งนะคะเพื่อให้เห็ดมันสุกค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราต้องปรุงรสอะไรไหม
เพื่อให้เห็ดมันสุก ก็ปรุงรส
มาอยากปรุงรสอะไรไหม
ก็อย่างที่บอกตอนนี้คือไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะเพราะว่าเราจะมีในน้ำอะไรรสชาติอะไรมันจะอยู่ในน้ำสลัดของเราแล้วไงคะลูกแต่ถ้าเรามาปรุงในนี้ถ้าจะไอ้นั่นกับถ้าให้เกลือพริกไทยได้ก็ดีค่ะลูกนะนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ
อ๋อ
ในตัวเห็ดเขาจะมีความเค็มอยู่นิดนึงนะคะ
เค็มมือหนูหรือเปล่า
โดยธรรมชาติของเขาอะไม่ค่ะในธรรมชาติของเห็ดเขาจะมีอย่างนั้นอยู่แล้ว
หรือว่าเค็มมือหนู
ค่ะ มันจะมีเค็มนิดนึงเห็ดสุกแล้วนะคะ เห็ดสุกแล้วเดี๋ยวก็จะใส่ในอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแยกโอเคเอาได้ลงเอาลงได้ยังคะ
ลงแล้วนะ
ค่ะ
โอเค
โอเคพักไว้
โอเคพักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ก็
ต่อไปเป็นคิวเต้าหู้
เต้าหู้ค่ะลูก
เสียงกระทะนี่มันดีเนาะหอม
หอมมากหอมมากค่ะ
หอมหอมเหมือนพะโล้
ค่ะ
หอมพะโล้เนาะ เขาเรียกอะไรนะโป๊ยกั๊กอะค่ะ
โป๊ยกั๊กค่ะใช่โป๊ยกั๊ก
ใช่ไหมภาษาจีน
โอเคนี่จริงๆก็ได้แล้วนะคะพอแล้วเนาะ
พอแล้วเราก็ปิดแก๊สเลย
พอแล้วนะทีนี้ก็ปิดแก๊สเลยนะคะโอเค
โอเคเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ
ใช่
พักไว้
พักไว้ช่วงนี้เดี๋ยวก็ทำให้ที่มันเตาให้มัน
ที่กระทะแล้วกัน
ค่ะมันร้อนนะค่ะ
มาหาเห็ดแล้ว
ค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็ช่วงที่เรารอให้มันคลายความร้อนนิดนึงใช่ไหมคะเราก็จะมาเตรียมตรงนี้ละผักที่จะต้องมาแต่งในนี้นะคะต้องใส่อะไรบ้าง
เห็ดได้แล้วเต้าหู้ได้แล้ว มาอยากใส่อะไรอ่ะ
ม้าอยากใส่อะไรเหรอก็เนี่ยก็ไปเก็บมาจากแปลงใช่ไหมคะก็จะมีเป็น เบซิลใช่ไหมคะ
โหระพา
โหระพาค่ะมันก็จะใส่โหระพานะคะตัวนี้มันเวลาเราทำทานสลัดมันช่วยได้เยอะเลยค่ะตัวนี้นะจะชูรสดีมากเลย
นะคะเสร็จแล้ว
ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็เอาของทุกอย่างพวกนี้ที่เราเตรียมมานะคะใส่ลงไปเลยลูกมะเขือเทศที่หั่นไว้นะคะโซลาริโน่ใช่ไหมลูกใส่ลงไปเลยค่ะ
เดี๋ยว
ตะลิงปิงเห็นไหมคะที่หั่นเมื่อกี้นะคะใส่ลงไป
เพิ่มความกรุบกรอบ
ค่ะอันนี้ใส่ไปใบโหระพาใส่ไปเลยค่ะ
ใบโหระพา
น้ำสลัดแล้วค่ะน้ำสลัดมาลูก
เดี๋ยวนะไม่
คลุกไปก่อน
คลุกก่อนนะ
ค่ะเอาน้ำสลัดมาค่ะ
น้ำสลัดใส่ไปเลยเหรอ
ใส่ไปเลยค่ะ น้ำสลัด ซีฟู้ดค่ะโอเค น่ากินจังเลยค่ะ น่ากินนะคะ เห็ดก็สดทุกอย่างสดมาเลยค่ะจากไร่จากฟาร์ม ค่ะเสร็จแล้วค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะสลัดเห็ดเต้าหู้ย่างค่ะ
จี๊ดจ๊าดแซ่บอะ
จี๊ดจ๊าดน่าดูค่ะ
พูดด้วย
ชิมกันเถอะมาไม่ไหวแล้วมันน่ากินมากเลย
โอเค
หนึ่ง
ได้เลยลูกโอเค
จุ๊บปะ ตื่น อลิงปิง ฟันที่สึกมันเสียวหมดแล้วอะกินผักแล้วดีกว่า
มันฉ่ำจริงๆนะคะตะลิงปิงขอผักมั้งอ่ะ
อ๋อเต้าหู้อร่อย พร้อมๆกันแล้วเต้าหู้หวานเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เต้าหู้หวานเห็ดก็หวานตะลิงปิงเปรี้ยวถึงโลกพระจันทร์เลยค่ะ
ใช่ พอใส่แล้วคือโดยรวมแล้วคือมันเข้ากันดีมากเลยค่ะเข้ากันดีมาก
สดชื่นมีโหระพามะเขือเทศ
นะคะสดชื่นด้วยค่ะ
ไปลอง
ไปลองได้ค่ะจริงๆมันดีจริงๆค่ะมันดีจริงๆลองดูนะคะ
เชื่อสิมันดีลองเลย
อือหือ
แทบ